มารีวิว Air Mitsu Inverter นะครับ ตัวนี้ หมื่นสองพัน บี ที ยู นะ ตัวที่แล้วที่ช่างกรซ่อมไปมัน หมื่นห้าพัน บี ที ยู นะครับ ตัวนี้ หมื่นสองพัน นะ แต่สังเกตว่าไม่มีทิ้วแยก เหมือนที่ช่างกรซ่อมไปนะครับ ตัวที่แล้วนะครับ แต่มันเป็นรุ่นเดียวกันนะครับ แต่ตัวนี้มันเล็กกว่า บี ที ยู มันน้อยกว่า มันจะมีทิ้วแค่ชุดเดียว ตรงชุดเล็กตรงนี้นะ ทิ้วแค่ตรงนี้นะครับ มีทิ้วชุดเล็กอยู่ตรงนี้ชุดหนึ่ง นี่นะครับ แล้วก็มี แอล อี วี นะ Expand Valve แล้วก็มี วาล์วสี่ทางนะครับ four four way นะ วาล์วสี่ทางกับทางน้ำยานะ ตัวนี้ ไปกลับเวลาโหมดกลับโหมดนะครับ heat กับ cool นะครับ ส่วนเซนเซอร์ เซนเซอร์ตัวนี้มันมี ห้าตัวนะ เซนเซอร์ของอินเวอร์เตอร์นะ เป็นอยู่ในตัวหนึ่ง เนี่ยเกาะอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง สองตัว แล้วก็อยู่หัวคอมนี่ตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นจับจับอุณหภูมิคอมนะ เสร็จแล้วมันก็จะมีอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง ตรงนี้ถอดไปกับแผงนะครับ ติดไปแผงไปถอดแผงออกไปแล้ว แล้วก็จะมีจับที่ตัวตัวแผงอีกตัวหนึ่งนะ เทอร์โมจับแผงด้วย จับ heat sink แผง ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวช่างกรจะวัดไอตัวนี้ให้ดูนะ แอล วี นี่นะ วัดค่าโอห์ม แอล วี นะ รู้สึกว่าแดงมันจะเป็น common นะครับ ช่างกรจะวัดค่าให้ดูนะครับ ว่าค่าประมาณไหนนะ ตัวนี้ของดีนะครับ มีปัญหารั่วนะตัวนี้ รั่ว ก็เลยถอดลงมา เช็คไม่เจอนะครับ เติมน้ำยาไปประมาณสองเดือนรั่วนะครับ ก็เลยถอดลงมาเช็คเลย ทั้งคอยร้อนคอยเย็นนะครับ นี่ลองแว็ก ทิ้งดูก่อน ยังไม่มั่นใจว่ารั่วคอยร้อนหรือคอยเย็นนะครับ ตั้งย่านโอห์มนะครับ ตั้งย่านโอห์มนะ วัดโอห์มนะ เราจะวัดให้ดูนะครับ สีแดง สีแดงกับน้ำตาลไม่ขึ้นนะครับ แดงกับน้ำเงิน แดงกับน้ำเงินก็ไม่ขึ้น แดงกับส้มนะครับ ห้าสิบ ประมาณห้าสิบโอห์มนะครับ ห้าสิบโอห์ม สี่สิบเจ็ดโอห์มนะครับ แดงกับส้ม แดงกับเหลือง แดงกับเหลืองไม่ขึ้น แดงกับขาวก็ประมาณ สี่สิบเก้าจุดแปด โอห์ม แดงกับน้ำตาลไม่ขึ้น แดงกับน้ำเงินไม่ขึ้น ขึ้นแดงกับส้ม แดงกับส้มนี่หนึ่ง สองโอห์มเองนะครับ แดงกับส้มสองโอห์มนะ แดงกับเหลืองไม่ขึ้น ขึ้นแดงกับส้มกับแดงกับขาวนะครับ ห้าสิบโอห์ม หนึ่งจุดเก้าโอห์ม จิ้มไม่ถึงป่ะจิ้มใหม่ จิ้มดีแล้วไม่ขึ้น ไปน้ำตาล น้ำตาลกับน้ำเงินนะครับสี่สิบแปดโอห์ม น้ำตาลกับส้มไม่ขึ้น น้ำตาลกับเหลือง สี่สิบเจ็ดโอห์ม น้ำตาลกับขาวไม่ขึ้นนะครับ ต่อไปน้ำเงิน กับเหลืองไม่ขึ้นเอ้ยกับส้มนะครับไม่ขึ้น น้ำเงินกับ ส้มไม่ขึ้นกับเหลืองขึ้นเก้าสิบห้าโอห์มนะครับ น้ำเงินกับขาวไม่ขึ้นนะ ต่อไปส้มกับเหลือง ส้มกับเหลืองไม่ขึ้น ส้มกับขาว ส้มกับขาว ส้มกับขาวสี่สิบแปดโอห์มนะครับ ต่อไปเหลืองกับขาว เหลืองกับขาวก็ไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวยังไงช่างกรจะสรุปเป็นตัวเลขออกมาให้ดูอีกทีนะครับผม
อันนี้คือค่าตัวเลขที่วัดได้นะครับ ไอ้นี้วัดเปล่าๆนะครับ ไม่ได้เสียบแผงนะครับผม ส่วนภาพนี้เป็นการวัดในขณะที่เสียบอยู่กับแผงนะครับ ช่างกรเคยวัดแล้วคือสีแดงสีน้ำตาลที่แผงมันถึงกันนะครับ มันก็เลยวัดได้ค่าตามตามนี้นะ ภาพนี้เป็นค่าโอห์มทั้งหมดนะครับ ของของแอร์นะ ทั้งมอเตอร์ ทั้งคอม ทั้ง แอล อี วี ทั้ง ไอ้วาล์วสี่ทางนะครับผม
มาดูที่แผงนะครับ นี่นะมันจะมีเซ็นเซอร์ไอ้ที่ว่าวัด sink นะครับ วัดวัดอุณหภูมิ sink อยู่ตรงนี้นะตัวหนึ่งนะ แล้วก็ตัวนี้จับอุณหภูมิหลังเครื่องนะครับ จะเสียบอยู่ อยู่ตรงนี้นะติดตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะ วัดอุณหภูมิหลังเครื่อง แล้วก็จะมีตัวนี้เหน็บอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งนะ แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้จะเสียบอยู่ตรงนี้นะครับ มีห้าตัวนะ มีห้าตัว เดี๋ยวช่างกรจะวัดไอโอห์มคอมให้ดูนะครับ Inverter นะ โอห์มคอมนะ เดี๋ยวดู nameplate ก่อนนะครับ ตัวนี้น้ำยา อาร์ สี่หนึ่งศูนย์ นะครับ ห้าสิบสองถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่โวลต์นะ สองพันเก้าร้อยยี่สิบ วัตต์ Inverter น่าจะเป็น ดี ซี นะ ถ้าสัญลักษณ์นี้เป็น ดี ซี นะครับ เป็น ดี ซี นะ ถ้าเป็น ดี ซี ก็น่าเป็น ไม่แน่ใจว่าเป็น ดี ซี Brushless หรือเปล่านะครับ แต่ไม่ได้เขียนว่า <coughs> ดี ซี Brushless นะ เขียนว่า ดี ซี Inverter เฉยๆ แต่ผมถ้าก่อนสันนิษฐานว่าเป็นน่าจะเป็น เอ ซี นะครับ แบบนี้ น่าจะเป็นคอม เอ ซี นะ เดี๋ยวต้องดูวงจรอีกทีนะครับ นี่เป็นไดอะแกรมนะครับ ไดอะแกรมของเครื่องทั้งหมดนะ Inverter พี ซี บี โอห์มคอมนะครับ ประมาณสองโอห์มนะ โอห์มคอมนะครับ ทั้งสามชุดนะ วัดทั้งสามชุด ประมาณ ประมาณสองโอห์มนะครับ อันนี้ช่างกรวัด วัดไล่ดูหมดแล้วนะครับ อันนี้วัดถ่ายให้ดูนะครับ โอห์มคอมนะ Inverter นะครับ มิตซูนะ ประมาณนี้นะครับ ส่วนไอ้วาล์วสี่ทางนี่นะ <coughs> ช่างกรวัดให้ดูนะครับ ประมาณ หนึ่งจุดห้า เค นะครับ วาล์วสี่ทางนะ หนึ่งจุดห้า เค นะครับ วัดให้ดูนะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้น่าจะเป็นรุ่นนั้นนะ ถ้าดูในแบบมันเขียนว่า four way นะครับ four way วาล์วสี่ทิศทาง หนึ่งจุดห้าหกเก้า เค นะครับผม